สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาเก็บขวานเปลือกน้ำแข็งนะครับ เป็นขวานที่ผมถืออยู่อันนี้นะครับ ใช้ในการฟาร์มมอนได้นะครับ แล้วก็ใช้ สู้บอสได้ด้วยนะครับ แรงเหมือนกันนะครับ น้ำแข็งตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่ทะเลสาบตรงนี้นะครับ นี่ครับ จากนั้นแล้วครับ เราก็จะวิ่งไปตำแหน่งนี้นะครับ ผม เขตวิหารตรงนี้นะครับ ผมติ๊กไว้แล้วนะครับ ให้ติ๊กเอาไว้ตรงนี้เลย ขี่ม้าครับ แล้วก็วิ่งตรงยาวๆครับ ไปเก็บได้เลยนะครับ ไม่ต้องสู้กับบอส ไม่ต้องสู้กับอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ขวานนี้ วิ่งไปครับ เจอมอนไม่ต้องสนใจครับ วิ่งเลยไปได้เลยนะครับ มาถึงเราจะเจอ เขตวิหารนะครับ วิ่งตรงมาครับ นี่ครับ ขวานจะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดกล่องเอาได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ